KeyTrue
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณกำลังรับชมรายการ itg gamingtv นะครับผมก็วันนี้มาสัมภาษณ์นัก caster รายหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าทำรายการมาได้นานพอสมควรแล้วครับ ก็ ขอให้แนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์คิวจิครับจาก SDGR Channel แล้วก็
มิสวานาโอกิจาก SDGR Channel เหมือนกันค่ะ
And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want.
ครับผมก็ อยากจะถามความเป็นมาของรายการสักนิดหนึ่งนะครับว่า เป็นยังไงมายังไงถึงได้เริ่มทำรายการนะครับ
ก็ เรื่องนี้ก็แบบว่า ตอนนั้นได้ไปดูนัก cast คนหนึ่งชื่อรายการว่าอะไรนะ CGG คอมกูกะก็ดูไปไปก็
อ่า
มันก็น่าสนใจอ่ะอีกอย่างเราชอบเกมด้วยเราก็น่าสนใจในระดับหนึ่งแล้วก็
ครับผม
ไปดูพี่ออย lbk ตั้งแต่ยุค DO Power Blast เลย
อ๋อครับ
คลิปแรกที่ดูน่าจะเป็น Mario Neko
ครับผม แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เลยแบบอยากจะลอง
อืม
cast เกมดูว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวจะลอง ใช่ครับเพราะว่าตัวเองคิดว่า ไหนๆในเมื่อเราชอบเกมแล้วลองมาทำแนวนี้ดูบ้างอ่ะแต่ว่ามันอาจจะมีความสนุกที่แตกต่างอะไรอย่างนี้
อ่า ครับผมแล้ว รายการเนี่ย ทำมาได้กี่ปีแล้วครับ
ทำมาได้กี่ปีเหรออันนี้ต้องแยกประเภทนะ
ครับผม
ถ้าเกิดสร้าง channel มาก็2 ปีแล้วครับ
ครับผม2 ปีแล้ว
แต่ถ้าเกิด cast เกมแบบจริงจังก็ประมาณ6 ถึง 8 เดือน
6 ถึง 8 เดือนใช่ไหมครับโอเค
ครับ
แล้วในการ cast เกมเนี่ย ทางรายการคิดว่ามีอุปสรรคยังไงบ้าง
อุปสรรคเหรอ
ครับผม แบบว่าอาจจะเป็นแบบเรื่องแบบ
อืม
คอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นแบบค่าใช้จ่ายในการ cast เกมหรือปัญหาต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับมีปัญหาอะไรบ้าง
อุปสรรคก็คือน่าจะเป็น กับพวก เกียนบ้างครับหรือไม่ก็คอมเนี่ยตัวเองมีปัญหาบางช่วงหรือทางนาโอกิเขาไม่ว่างอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อครับผมแล้ว เคยเจอแบบ
อืมเดี๋ยว มัน
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
หึ
ครับผม
พี่กรบอกว่าต้องแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเพราะตอนกลางคืนมันจะแค่ไม่ได้
เออใช่ แล้วก็ตอนกลางคืน
อ๋อครับ
cast ไม่ได้ด้วยเพราะว่าอย่างคือพูดเบาๆแค่เนี้ยพูดแบบว่าไม่ได้ดังคือไม่ทันตะโกนอ่ะ
อ๋อครับครับ ครับผม
ข้างบ้านได้ยิน
อ๋อ อ๋อครับผมครับครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัญหานะครับผมแล้วทีนี้ คือ เข้า TGN เนี่ยอยากจะทราบว่าเข้าตอนไหนเข้านานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ21วันที่21เดือนเดี๋ยว นะ
ครับ
น่าจะเดือน เมษาเอ้ยกุมภา
ครับผม น่าจะประมาณเดือนกุมภาแล้ว
กุมภามีนานี่แหละ
ครับตอนเข้าเนี่ยมีกี่
อืม
Subscriber เพื่อแบบจะได้ให้ คนที่ตามหลังมาเนี่ยจะได้รู้ว่าเออเข้าเนี่ยตอนไหนน่าจะประมาณกี่ sub เนี่ยถึงจะเข้าได้ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณ500 sub ก็เข้าได้แล้วครับผมแต่ผมแนะนำเอาเป็น1,000
ครับผม
sub ดีกว่ามันจะแน่นอนกว่า
อ๋อครับแล้ว อยากจะถามมานิดหนึ่งคือแบบบางคนเนี่ยเวลาเขา cast เกมเนี่ยคือเขาอยากจะมีแบบมีรายได้หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ ทางรายการเนี่ยคิดว่ายังไงคือแบบว่าควรจะแบบคำนึงถึงตรงนั้นไหมหรือว่าเราแบบคำนึงยังไงว่าอยากจะให้อะไรกับท่านผู้ชม
คำนึงว่าต้องหารายได้อะไรประเภทนี้เลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ มันก็แล้วแต่ความคิดคนอ่ะเนาะนาสิเนาะ
ครับครับ
อือฮึ
บางคนเขาก็ cast เกมเพื่ออยากได้ตังค์บางคนก็ cast เกมเพื่อความสนุกของตนเองหรือความต้องการของตนเอง
ครับ
หรือบางคนก็ cast นะอยากให้ทุกคนที่ดูอ่ะสนุกไปกับเกมกับเรา
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับแล้วทีนี้ รายการเนี่ยอยากจะให้แนะนำรายการสักนิดหนึ่งว่า เป็นคือฝากถึงคนที่กำลังติดตามหรือไม่ก็คนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยอยากจะให้ฝากถึง แฟนๆรายการอะไรอย่างเงี้ยครับว่า มีอะไรเกมเนี่ยเป็นเล่นแนวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับฝากรายการสักนิดหนึ่ง
อ๋อเกมเหรอเป็น channel ผมก็เล่นได้ทุกแนวครับผมไม่ว่าจะเป็นแนว RPG Maker แนว Horror เนี่ยเล่นได้ทุกแนวครับจะ อะไรมาก็ได้ แต่ก็ต้องรอนะ
ครับผม นะครับ
นักกิจจะ
ใช่ว่าสั่งไม่ว่าจะสั่งปุ๊บได้ปั๊บอะไรอย่างนี้ก็เร็วไป
เออรอให้เก็บตังค์ซื้อให้ได้ก่อน
ครับผมแล้วทีนี้5,000 Subscriber นี่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆรายการบ้างครับ
5,000 sub เหรอ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง5,000นะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยผลักดันขอขอบคุณ
ครับผม
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะนากิตาเทพทุบ
หึเขา
เออ
ครับผม
อะไร
เอา
พูดได้ครับพูดได้
ก็
ครับผม
<laughs> ก็ขอบคุณที่ติดมาไม่ใช่ติดตามมาถึงจน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามมาถึงแบบจนขนาดนี้ถึงแม้ว่านาโอกิจะไม่ได้ออกคลิป
<laughs> ครับผม
เยอะปานนั้น
ครับ
เนาะ
อืม
ครับ
แต่ยังมีคนสนใจอยู่นะ
ครับผม
เหรอ
อืม
<laughs>
แต่ว่าฉันจืดจางนะ
โอ้เจ็ดจางเลยคนที่ channel ที่ไม่ได้ออกมาเลยแหละ
<chuckles> ครับ โอเค นะก็ ก่อนไปเนี่ยสำหรับคนที่มาเห็นรายการหรือว่าเห็นคลิปผมเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่ได้ Subscribe บ้างก่อนจะจบคลิปนี้ไป
ก็อยากจะฝากอะไรกันเหรอ ก็
ครับแบบแนะนำ Channel อะไรอย่างงี้นะครับมาฝากได้เลย
อย่า อ๋อ channel ผมอะ
ครับผมครับ
channel เรามีสาระ
ครับ
<laughs>
<laughs> ไฟแนวนั้นแทน
ใช่จะมีสาระบางช่วงนะแต่ก็อย่าจริงจังอะไรมากเพราะว่าไอเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> แล้วก็
ครับผม อ๋อ
อ๋อใช่
ครับผม
ตอน
ครับครับ
อืม
มันจะมี ตอนที่เราทำไอ้ช่วงสาระมีอยู่จริงของเราอะ
อืม
ช่วงมีสาระกันเราเดี๋ยวจะทำขึ้นมาเพิ่มเป็น อีกช่องนึง
ครับ
ใช่
อ่าฝากช่องใหม่ได้นะครับฝากได้
อ๋อ
ครับได้ครับไม่เป็นไร
ก็อยู่ใน channel แหละแต่คือทำเป็นแบบ
ครับผม
เป็นช่วงใหม่ช่วง
เพิ่มเป็นช่วงใหม่
อ๋อเป็นช่วงใหม่ขึ้นมาครับโอเค
อ๋อ
นะ
แล้ว channel นี้ก็
ก็ ครับ
นะแคสเกมไปเรื่อยเปื่อยตาม
ครับผม
สไตล์ของผมเองแล้วก็อยากให้คนดูสนุกไปกับผม
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางรายการ อะไรนะครับ
SDGR Channel ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มา ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับก็ อยากจะฝากรายการ ITG Gaming TV กับรายการ S อะไรนะครับผมฟังไม่ทัน
<laughs>
SDRGR Channel ครับผม
SCGR
นะก็ฝากรายการไว้ด้วยนะครับก็ทางรายการ SDGR Channel เนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่มาคุยกันวันนี้มากครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ